สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่วงสกูชี่เสี่ยงตาย มีคนบอกว่าอยากให้เอาสกูชี่ไปแช่ช่องแข็ง อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง น่าสนใจไปดูกัน เป็นน้องโคอาล่าละกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ก็จะแอบลงไปข้างล่างกัน เราก็มาอยู่หน้าตู้เย็นกันแล้ว อันนี้ให้ดูความ slow ของสกูชี่ก่อนนะคะ ก็คือจะขึ้นช้าประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าแช่ตู้เย็นแล้วจะเป็นยังไง ลาก่อนน้องโคอาล่า เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
The next morning.
ฮัลโหล อันนี้มาอยู่อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เรามาดูสกูชี่ที่เราแช่แข็งเป็นเวลาหนึ่งวันกันค่ะ ตื่นเต้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาเลยนะคะ หุยทุกคน คือแบบแข็งแล้วแบบเย็นเจี๊ยบเลย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ทุกคน มัน slow มาก จากที่แบบตอนแรกที่ โอ้โห ดูดิ ก็คือไม่ขึ้นแล้วอะ สุดยอด